ส่วนมากเป็นพวกทิเบตอะ ดีเอาไปขึ้นสวรรค์ สวรรค์
แล้วไม่ล้มด้วยนะ
<laughs> ขึ้นไปที่มูลคันธกุฎีของพระพุทธเจ้า นิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียว
नमस्ते गुरु जी।
คันธกุฎีของพระเจ้า
สวัสดีครับอาจารย์
ดีครับ
อะไร
เป็น มูลคันธกุฎีของพระพุทธเจ้า ของเขาคิชฌกูฏ องค์ก็อยู่บริเวณนี้